สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเดิมครับจะพาไปดูภาพโมเมนต์ความน่ารักความประทับใจกันนะครับก็เป็นของทีมชาติเซอร์เบียกันบ้างครับก็คือบอสโควิชนะครับหลายคนก็รู้จักเพราะว่าเป็นนักกีฬาระดับโลกเลยนะครับแอดเองเนี่ยก็ชอบมากๆเลยสำหรับเตียนาบอสโควิชครับก็เป็นแชมป์เก่านะครับแชมป์โลกเก่าครับแล้วก็ก็เป็น เอ็ม วี พี นะครับสองสมัยติดต่อกันเลยนะครับสำหรับเตียนาบอสโควิชซึ่งก็ไม่ได้มาเมืองไทยมาหลายปีแล้วนะครับสำหรับเตียนาบอสโควิชจำได้ครั้งล่าสุดที่มาก็คือปี สองพันสิบสาม นะครับแล้วก็หลังจากนั้นไทยเป็นเจ้าภาพอะไรก็บอสโควิชนี่ก็ไม่ไม่เคยได้มาเลยครับซึ่งปีนี้ก็มาแล้วนะครับแฟนๆก็บอกว่าเมืองไทยมีบอสโควิชแล้วประมาณนี้นะครับน่ารักมากๆนี่ครับเป็นโมเมนต์หลังจากที่บอสโควิชแข่งจบนะครับเซอร์เบียเจอกับยูเครนครับสนามแข่งที่กรุงเทพมหานครนะครับที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับก็เซอร์เบียของบอสโควิชนะครับก็สามารถเอาชนะทางยูเครนไปได้อย่างสบายเลยนะครับสามเซตรวดไม่เสียชื่อแชมป์เก่านะครับสำหรับเซอร์เบียนี่ครับเป็นหลังเกมนะครับหลังจบเกมก็คือทางเซอร์เบียก็เดินทางออกมาจากสนามนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนเลยเพราะว่ามีแฟนวอลเลย์บอลไทยไปรอเอ่อรอดูแล้วก็รอเจอกันเพียบเลยทีเดียวครับแล้วก็ด้วยความที่เซอร์เบียเนี่ยชนะนะครับสำหรับเกมนี้ก็เลยยิ้มแย้มแจ่มใสออกมาร่าเริงเลยนะครับดูครับคือบอสโควิชตกใจเลยนะครับมีแฟนคลับคนนี้ครับยื่นกระเป๋าอันนี้ครับแล้วก็อาจจะมีของด้านในด้วยนะครับยื่นให้กับบอสโควิชบอสโควิชนี่คือตกใจมากเพราะว่ามันใหญ่มากเลยนะครับโอ้โหน่ารักมากบอสโควิชก็คืออึ้งเลยทีเดียวครับตกใจแล้วก็แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ไปครับกลับไปที่โรงแรมน่ารักมากๆขึ้นรถทัวร์กลับไปครับนี่เลยครับเป็นภาพโมเมนต์ความน่ารักของความประทับใจของเตียนาบอสโควิชครับก็หวังว่าเซอร์เบียจะสามารถป้องกันแชมป์แล้วก็ได้แชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งนะครับแอดก็เชียร์เซอร์เบียมากๆเพราะว่าเซอร์เบียเป็นทีมหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยนะครับนี่ครับในสนามโอ้โหมีแฟนคลับรอถ่ายรูปเพียบเลยทีเดียวส่วนนี้ก็เป็นทางหลังจบเกมนะครับที่เซอร์เบียเอาชนะยูเครนไปครับสาววอลเลย์บอลทีมยูเครนก็คือเป็นแฟนคลับบอสโควิชหลายคนเลยครับดูก็ไปถ่ายรูปกับบอสโควิชดูครับน่ารักมากๆนี่แหละครับเป็นนักกีฬาระดับโลกครับที่สร้างชื่อเสียงมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬากันเองนะครับน่ารักมากครับและนี่ก็เป็นภาพโมเมนต์ความน่ารักความประทับใจของเตียนาบอสโควิชสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นตามนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยสวัสดี